สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านครับ วันนี้ Pree-A ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์นะฮะ ก็จะมาพาเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้นะฮะ Pree-A ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์นะฮะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆ ไปดูสวนของเรานะฮะสวนของเรา ซึ่งสวนของเราทำมาแล้วประมาณ 5 ปีและใช้ ปุ๋ยน้ำตัวนี้นะฮะ Pree-A เนี่ยนะฮะ มาแล้วประมาณ 3 ปี นะซึ่งปุ๋ยน้ำของเราก็ให้ผลผลิต ดีและก็ใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้น จึงอยากจะให้เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านได้เห็นสภาพของสวนของเราว่าเราได้ใช้แล้วจริงๆไม่ได้โกหก นะและ ผลผลิตที่ออกมานั้นก็ปลอดภัย และ ไม่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะ นับตั้งแต่การผลิต นะซึ่งเมื่อนำไปใช้ปุ๋ย Pree-A ตัวนี้ นะ พืชทุกอย่างโตหมดนะแม้กระทั่งหญ้า ต้นผักหวานต้นมะเขือต้นพริกทุกอย่างใช้ได้ทุกชนิดครับผมสวัสดี ของชลประทาน นะเรากำลังจะเข้าไปในสวนที่เราทำเอาไว้ นะ ทางเข้าเราก็ปลูกต้นมะนาว มะม่วงหาวมะนาวโห่เอาไว้นะฮะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ค่อยได้กินแล้วปลูกไว้เฉยๆ นะก็ตอนนี้ก็เดินเข้ามาสู่ สวนของเราแล้วนะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเถียงนาของเรานะหลังเล็กๆนะพร้อมกับต้นผักหวานป่า นะตัวนี้ก็มีแท้งน้ำ มีสภาพ อันนี้คือ สวนของเรานะก็จะมีต้นผักหวาน ต้นผักหวานก็ปลูกเป็นแถวแล้วก็มีนาข้าว ช่วงนี้ ของเราทำนาปังอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำทั้งหมด นะทำเพียงนิดหน่อยนะที่เหลือก็ปล่อยเอาไว้ประมาณไร่ครึ่งนี่ยังเหลือไว้ ส่วนที่เหลือก็จะมีนะทำนาปังไว้ เราดูสภาพ นะ ทีนี้ ตรงนี้ ก็จะมี บ่อน้ำนะบ่อน้ำ สภาพบ่อน้ำเห็นไหมฮะมีบ่อน้ำ ตัวนี้ก็มี กระชังเอาไว้เลี้ยงหอยขมเลี้ยงกุ้งนะบ่อน้ำ ข้างๆก็จะเป็นคูผักหวานต้นผักหวาน นะ มีสวนกล้วยนะสภาพ ข้างในแล้วก็มี ต้นไม้ไผ่กิมชุงนะเราปลูกทุกอย่างเลยนะเราจะดูสภาพของมันนะ มีแทงน้ำเวลาทีนี้เวลาเราจะรดน้ำต้นไม้นะ เราก็จะ ไดน้ำขึ้นไปยังแทงน้ำนะ ไดน้ำขึ้นไปยังแทงน้ำนะแทงน้ำของเรา เห็นไหมฮะ อันนี้คือ สภาพขึ้นไปเครื่องสูบน้ำและก็แทงน้ำนะเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยมาตามท่อน้ำเพื่อ ลงไปยังต้นไม้ของเรานะฮะต้นไม้ของเรา ในสภาพต้นไม้ของเราที่ทั่วไปนะฮะ ก็มีปูมีปลา มีอะไรทุกอย่างนะ ส่วนใหญ่พืชของเราเป็น เกษตรอินทรีย์นะเราจะไม่ใช้ สารเคมีเลยนะเราใช้แค่ปุ๋ย Pree-A นะปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ขี้ปลาปุ๋ยน้ำมหัศจรรย์ของเรา นะฮะตรงนี้ อันนี้ก็คือสวนของเราเราจะ ต่อไปก็จะไปดู ว่าสภาพจากด้านบนลงมานะฮะ อันนี้เรามาดูภาพมุมสูงนะถ่ายจากบนเถียงนาลงมาอันนี้คือสภาพของ หนองน้ำนะแล้วก็แท้งน้ำที่มีน้ำขึ้นไปกำลังปั่นน้ำขึ้นไป นะทางด้านนี้ก็ เป็นกระชังเป็นน้ำแล้วก็ปลูกผักหวานเห็นไหมฮะ อันนี้คือสภาพ ข้างบนนะเราดูจากข้างบนลงไป นะ เราดูจากข้างบนลงไปเราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นสภาพคล้ายๆป่าจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็น ที่นาเก่านะฮะแต่ว่าเรามาปรับปรุงให้เป็นบ่อน้ำเป็น สวนเป็นป่าแล้วก็ยังมีนาเหลืออยู่นะฮะสภาพตรงนี้นะก็จะมีผักทุกอย่างอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปให้ไปดูว่าต้นพริกที่เราใส่ปุ๋ยน้ำเข้าไปมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เป็นต้นพริกนะฮะเราสังเกตดูนะมันเป็นต้นพริกนะฮะต้นพริกของเรานี้ปลูกแซมอยู่กับต้นผักหวานป่านะฮะปลูกแซมอยู่กับต้นผักหวานป่า เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราใส่ปุ๋ยน้ำ Pree-A ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ขี้ปลาปุ๋ยน้ำมหัศจรรย์ นะฮะ พริกจะไม่ร่วงเลยนะเห็นไหมฮะพริกเราไม่ร่วงเลยพริกก็ดกดีเห็นไหมฮะ ปกติแล้วพริกถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรมันจะร่วง แต่ตัวนี้มันจะไม่ร่วงเลยนะเราดูต้นนี้เห็นไหมฮะ มีหลายๆต้น หรือแม้แต่ผักหวานป่าต้นเล็กๆก็ออกยอดเต็มเลยนะฮะ ออกยอดนะฮะออกยอดเต็มเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ จากปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ขี้ปลานะฮะ เพราะว่า ทำให้ต้นไม้ออกยอดอย่าง รวดเร็วนะฮะ เราก็สามารถเก็บไปรับประทานได้นะฮะตัวนี้